ละกัน double kill นี่ไงบอสตัวใหม่ทุกคนเอ้ยมีประตูมิติ ขออนุญาตเลย
ความสุขสนุกสุดๆ
เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันขึ้นปีใหม่แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นคลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็ขออวยพรให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยเงินทองมีแฟนสวยๆหล่อๆกันทุกคนเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับ map ที่ผมจะมาเล่นในครั้งนี้นะครับ จะเป็น map แคมปัสนั่นเองนะ ก็จะเป็นด่านบอสประจำปีคริสต์มาสนั่นเองนะ ซึ่งผมเพิ่งมารู้นะครับว่ามันมีบอสตัวนี้ด้วยนะ โอเคป่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เราไปดูกันเลยครับ ก็สำหรับปีใหม่นี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ผมก็อยากจะขยันลงคลิปเรื่อยๆเลยนะ ก็จะมีหลายคอนเทนต์มากๆเลยนะครับ ก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับ โอเค ลิ้นพันนิดนึงนะพอดีเพิ่งตื่น <laughs> ปีใหม่ทุกคนก็ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ แต่ทันตอนนี้ยังลดราคาอยู่นะ ก็สามารถมาซื้อกันได้เลยนะครับอู้ถือว่าเจอห้องไวมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะรอครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะ แต่มาแล้วแคมปัสนะครับ ผมก็ยังไม่เคยสู้กับบอสตัวนี้เลยนะ เป็นบอสตัวแรกตัวตัวใหม่ที่ผมยังไม่เคยสู้อะนะ เออมา เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าแคมปัสเนี่ยมีการโจมตีหรือว่า skill พิเศษอะไรนะครับ โอเคป่ะ let's go เดี๋ยวเล่น scout ก่อนนะครับ เพื่อสำรวจแผนที่นะ เพราะว่าผมไม่เคยเล่นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนแบบ โอ้เมาส์หลอน โอเค ทำไมมันเงียบเงียบจัง อ๋อ บอสยังไม่มาหรือเปล่าใช่ปะโอเค เฮ้ย นั่นแน่ <laughs> sense ผมนี่มันแรงจริงๆเลยว่ะ โอ้ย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 เร็วยังวะ โอ้ผมไม่ชิน map ผมไม่ชิน map แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอเคงั้นแน่ไอ้ปืนแม่ง ปืนกระสุนน้อยยังบอกว่าปืนเลยมาวะเนี่ยเฮ้ย มาแล้วเหรอ เฮ้ยเหมือนเหมือนผมได้ยินเสียงอันนี้ไงมาแล้ว ใช่ปะไม่เห็นมีเสียงอะไรเลย แต่มีเสียงแค่คำพูดนะนะนะอยู่ไหนวะ โอ้คมคมครับพี่ชายโอ้ยเจ็บ โอ้แม่งเอ้ยอยู่ไหนนี่ไงใช่ปะบอสตัวใหม่นี่ไงโอ้โหเป็นกวางเรนเดียร์นะก็ขออนุญาตเลยแล้วกัน มาเด้มาเด้เฮ้ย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 แมวดิเฮ้ยชิบหายแล้วทางตันมาเนี่ยว้ายทางตัน ไปแล้วกู จังหวะนัวครับรวมจังหวะนัวนี่ไงนี่ไงตัวใหม่เอ้ยบอสตัวใหม่บอสตัวใหม่โอ้โหน่ากลัวอยู่นะโอ้โอ้ฮ่านี่ไงบอสตัวใหม่ทุกคนถือว่ามันก็เดินช้าอยู่นะไอ้นั่นตายนะรู้แต่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากเฮ้ยทำไมมันมีไฟเด้อโอ้ my god what the hell no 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 not me bro โอเคสวยว้ายมันอยู่นี่มันอยู่นี่ ขอญาตเลยแล้วกันไอ้สองตัวเนี้ย <coughs> เฮ้ย เอ้ยเห็นปะวะ นิ่งก่อนนิ่งไว้นิ่งไว้น้อง น้องนิ่งไว้เออนั่นแหละ เออนั่นแหละ เหี้ยอะไรวะเนี่ยผมถือว่าบอสตัวนี้มันมันโอ้โห ติงยิงแม่งเลยแทงหลังมันได้ปะ ขอญาตเลย แทงไป อย่าอย่าน้อง เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ โอ้ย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 ใจเย็น เฮ้ยมันเห็นเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งตามมาขนาดนี้เหรอเรียบร้อยตายแล้วนี่ ตายแล้วตายแล้วเรียบร้อยเอ้ยมีประตูมิติขอญาตเลยมีประตูมิติด้วยป่ะเฮ้ย <coughs> อย่านะอย่านะ ยิงกันเลยยิงกันเลยพี่ พี่พี่ยิงกันเลยอย่ามายุ่งกับผมโอเคสวยอ๋อตรงนี้เป็นประตูมิติแบบโอ้โหข้างในนี้น่ากลัวนะ น่ากลัวจัดเลยป่ะออกกัน เรียบร้อยได้คีย์เดคอนมาด้วย เหมือนอันนั้นปกติเลยนะ โอเค โอ้ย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 เมาส์หลอน เฮ้อ <laughs> มาทุกคนไหนๆก็ไหนๆแล้วผมอยากลองเล่นดูสักรอบหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าผมจะผมจะทำได้หรือเปล่า อ้าวเยี่ยเฟียวจัดโอ๊ย thank you เว้ยน้อง เดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เองไอ้ตัวนั้นอ่ะขอ rocket jump แบบจวนๆเลย โอ้ยไม่โดนชี้อุ้ยมันว่ะตบได้แล้วโคตรตบได้แล้วโคตรสะใจ ขอเฉย เอ้า สวยกูสวยอันนี้มันข้ามได้ปะ โอเค ได้คำตอบนะ ขอญาตเลยละกัน double kill โอ้โห เอ็มันจวดจริงๆเลยว่ะไม่เคยโอ้ยเฮ้ยมึงมันว่ะเฮ้ยผม rocket jump ไปแล้วว่ะ ขอญาตเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยมันไม่ตายวะ ใครตีกู โอ้โหใครยิงกูวะ โอ้โหแล้วแม่งบอสแบบยังถึกอ่ะมันถึกปะวะไม่แน่ใจอะแต่ผมต้องยิงมันก่อนวะ ตายปะน่ะ มาดิ เฮ้ย กูไปเอาหมอดิเฮ้ยมันจะเอากู หมอหมอหมอมันจะเอากู หมอมันจะเอากูหมอหมอ เอาแม่งทีเอาแม่งที ตายตัว เอ้ยมันมานี่ได้ไงเนี่ยตายป่ะตายป่ะตายดิต้องตายละ เออนั่นแหละ ขออนุญาตเข้าก่อนเชื่อละเอาแล้วใครจะไปแคปป่ะเอาแพ้แล้วดิ เออ โอ้โหไม่ตามมาเหี้ยสวยแล้วกู โอ้แต่พรุ่งนี้เราแต่พรุ่งนี้ผมแบบได้ทำการเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็สามารถไปรับชมคลิปเก่าๆกันได้เลยนะครับ ก็เอาวะเวลร้อยสิบละ ก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับแล้วก็มีเมียสวยๆรวยๆหล่อๆกันทุกคนนะครับโอเคผมก็เจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย